การหนักเติบแล้ว
โอ้ เจอเหตุการณ์หนักยังบ่พออ้าย
คำคนก็แม่นสู้นักเติบเนาะอ้ายเนาะ
นักนำเงินกับ
ป่วยนักเติบแหละ
นักนำเงินกับพอแฮงเนาะโอ้สมนำเศรษฐกิจบ้านเฮาไปสิโอ้สิไปหาเงินไสเด้มาใส่อ้ายนี่เนาะสิไปเฮ็ดทานก็บ่มีไม้ม้างออกเบิดเลยเนาะนี่เนาะ
แม่นแล้ว
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวเด้อโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันมื้อนี้ก็ ทางหลังเนาะพ่อแม่พี่น้องข่าวของเต็มอยู่ <laughs> ก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็กำลังสิเดินทางไป อ่ะไปเวียกหรือว่าไปถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เจอเหตุการณ์รถมีปัญหาน้อยนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือรถอ่าสาวมุกดาวันปกติก็ รถอ่าใช้งานได้หลายปีแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ค่อนข้างว่ามีปัญหาเรื่อยอยู่เนาะแต่ว่าเคสนี้ก็ ถือว่า <laughs> หนักเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้ก็คือไปต่อบ่ได้เลยเนาะ โอ้ย เศร้าใจแล้วเนาะทุกคนเลย ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวมุกดาวันก็สิพาไปเบิ่งสภาพรถเนาะ เดี๋ยวเราสิไปถามทางไอเวียดเพิ่นว่า รถเฮามันเป็นหยังอ่าต้องเปลี่ยนหยังแน่เนาะโดย โดยพ่อแม่พี่น้องก็คือตอนนี้ก็สภาพรถ โอ้ก็ปกติก็เพอยู่แล้วเนาะทุกคนก็แต่ว่าก็เคสก็จะบ่หนัก แฮงส่ำนี้เนาะ แต่นี่ก็ถือว่าหนักแฮงอีหลีทุกคนเลยทางเฮากลับมากับบ่าวถาวรคือเก่าอ่ะสำบายดีบ่าวถาวร
ไม่ดี
<laughs> กำลังว่าจะพากันไปเวียกเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ บังเอิญรถเป็นก้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังดีที่ว่าออกไปได้บ่ไกลเนาะ ก็
แม่น
ยังบ่บ่บิดฮอดบ้านอ่ายังบ่ทันบิดฮอดบ้านซ้ำเนาะคันเป็นอยู่เขตอื่นนี่พอแห้งทุกคนนี่เนาะสมนำไปทางไกลเนาะทุกคนเลยก็ยังดีที่ว่าบุญมี อ่าเป็น ออกจากทางก็บ่ไกลกันปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอ
คำไปทางกลางก็แห้งเนาะ
้ <laughs> คันไปเป็นอยู่ทางไกลแล้วโอ้ตายแท้ๆเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดเบิ่งทางเฮาก็สิมาถามทางอ้ายสร้างเพิ่นเนาะว่ารถเฮานี่มันเป็นอีหยัง <laughs> เบิ่งสภาพเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ถอดเบิดเลย หัวโจกหัวจักแม่นหัวจักบ่หรืออีหยังเนาะก็บ่จัก
ลูกสูบ
<laughs> ลูกสูบบ่อ้าย
อืม
อ้าวสำบายดีเด้อทางอ้ายเด้
สำบายดี
อ โดย <laughs> สำบายดีเนาะอืม เขาเขาห่านตั้งแต่เช้าพุ่นเนาะทุกคนเลย อันนี้น้องน้องอยากถามอ้ายว่า อันนี้หันต้องเปลี่ยนอย่างนี้อ้ายนี่นะ
ต้องเปลี่ยน หมดเชื้อสูบกับ สุบับกับโซน้อย
ป้า
กับขาดเกาอีกมันหลายแนวแล้ว
พ่อแม่พี่น้อง
เออ
ป้
มันหลายแนว
ลูกสูบ
าเปลี่ยนเปลี่ยนลูกสูบบ่อ้าย
ลูกสูบบ่กะเออแม่น
เออ
เรียกว่ายังไง
เออ
ลูกสูบกับเชื้อสูบเด้
ลูก
หมด
ลูกสูบกับเสื้อสูบ
เออ
ป้าเปลี่ยนเบิดเลยบ่
เปลี่ยนหมดแล้ว
ป้าสม สมุกตะวันเสียเงินมาแต่ไสอันนี้ อ่าอ้ายอันนางขอถามเนี่ยคันเปลี่ยนเบิดนี่ใช้งบเท่าไหร่นี่นะ
เออสามพัน
สามพัน
เออแล้วหมดเลย
ป้า
แนวแนวดีกว่าก็ยกจักไม้มันก็ดีแล้วแนว
อืม
แนวเฮ็ดแล้วมันตรง
สามพัน ป้าทุกคนเลยเจอพังไอ้สร้างเพิ่นเว้ากะ ตกมกตกใจเนาะเพราะว่าปกติกะรถก็จะบ่ค่อยดีปานใดดอกเนาะทุกคนเลยการรถก็ค่อนข้างว่าใช้งานมาหลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะแต่ปกติการรถคันนี้ก็จะขี่แต่ในอ่าน้ำบ้านน้ำเมืองเฮาไปตลาดตะลี่เด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเลยแต่นี่สามมุกตะวันก็ขี่ไปทางไกลเนาะ ก็ โอ้ เจอหนักอยู่เนาะทุกคนเลย ก็ ไปต่อบ่ได้เด้เนาะ อ้าตัว อ้ายอันนี้คันสอบแบบนี้หามื้อนี้แล้วบ่เนี่ยอ้าย
พูดมื้อนี้อย่างบ่แล้ว
อ้าบ่แล้วบ่
สามสี่มื้อพู้นแล้ว
อ๋อสามสี่มื้อพุ่นนะ
เพื่อจะ เอ่อเพื่อจะไปสั่งอยู่เฮ็ดอยู่เวียกเด้
โอ้เอาไปเมืองเวียดเลยบ่เออ
เออ จึงเหยียบปอกไม้มาหยังคักแน่มันจึงได้
โอ
บ่แม่นสิเฮ็ด้เฮ็ดอยู่นี่มันเฮ็ดบ่คัก
โอ
เออ้
ตายแล้วเนาะน้องก็
เราต้องเฮ็ด
ไปบ่ได้เลยแหละบัดนี้เนาะโอ้สิเอารถมาแต่ไสขี่ไปเวียกไปงานบัดนี้ทุกคนเลย
เออเราต้องเฮ็ดคักแน่ก่อน
โอ
ยืมรถอ้ายเพิ่นแหน่นี่
้ ยืมยืมรถอ้ายบ่นี่ฮะ คันนี้
แม่แม่นแล้ว
<laughs> ยืมยืมรถอ้ายไปก่อนเด้อ
เลยอาย เลยอายก็
โอ้บ่ได้ได้อ้ายเนาะขาดเบียกตัวนี้บ่ได้แท้ๆเนาะ ว้า คือหลายมือแท้นี่เนาะทางสามมุกดาวันสิขี่รถซ้ายไปนี่ทุกคนเลย พอปกติก็มาแปลงน้ำอ่าเล็กๆน้อยๆก็ไปได้แล้วเนาะ
มือสองมือ
แต่ว่า เหตุการณ์นี่โอ้หนักสุดทุกคนเลย เปลี่ยนเบิดนะปอกศอกปอกสูบ
เราต้องแปลหมดเด้มันจึงได้
อ๋อ
เพิ่นมาทั้งขาดทั้งหยังมันก็ต้องได้เปลี่ยนแน่นี่
เออเปลี่ยนหมดแล้ว
ทำอะไรเปลี่ยนขาดมันทั้งคนนี่มั้ย
แม่นแล้ว
มันบอก ขาดมันทางจักรมันพุดต่างหาก
สา
ขาดก็ต่างหากจักต่างหาก
ธุ
อืม
อืม สามมุกดาวันไปบ่เป็นเลยเนาะหน้ายุ่งเลยบัดนี้ โอ้ทุกคนเลย สิมีเงินใช้อ้ายอยู่บ่นี่พอดาวได้บ่อ้าย <laughs> โอ้เนาะทุกคน เพราะว่าทางเฮากับบ่ฮู้ว่ารถเป็นหยังเนาะเข้าเข้าห้านเลยเนาะมาถามทางอ้ายเพิ่นโอ้
ที่นี่อ้ายเพิ่นแหน่บัดนี้
คันน้องอ่อนเลย สามพัน พ่อแม่พี่น้องเลย เป็นเงินกีบกับล้าน ล้านกว่าเนาะ
สามพันก็ตกหลัง หลังเจ็ด
ล้านเจ็ดแสนบ่ไอ้
อืมเงินบาทเดี๋ยวนี้เด้
อ่า มาทว่า <laughs> สามมุกดาวันไปบ่เป็นแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ย หนักสุด ปกติหาจะเป็นแต่อนายางหัวเนาะบาวทวรเวลาเฮาไปเนาะ
อืม
ยางหัวหรือว่าติดแตกทุกคนเนาะ ก็กลายหันก็ ก็บ่ค่อยเป็นแล้วก็ส่วนหลายก็ลีนแห้งทุกคนเนาะเปลี่ยนลีน ก็ประมาณ สองสาม อย่างนี่แหละ แต่รถก็ คือว่านะแปลกอยู่
กับดินมันก็ เปลี่ยนเรื่อยสมุก ดินมันเพราะว่าเพิ่นว่ามันมันลูกสูบมันหล่นแล้ว
อืมเพราะว่าคือว่าแน่นอนแบบ
มันต้อง เฮาก็ไปตั้งใจ
ไปทางไกลเลยทางสมุกตะวันก็โอ้ ก็ รถก็จะจะบ่ได้ค่อยเช็คนะทุกคนเนาะมีแต่อ่าเปลี่ยนลีนซื่อๆทุกคนเลยลีนก็ค่อนข้างว่าทางสมุกตะวันก็แปลกอยู่เนาะเพราะว่าเดินทางไกลก็ ลีนก็ บ่ฮอดอาทิตย์ซ้ำทุกคนเลยเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะเวลาขี่ไปนี่ก็คอนหมู่จนท่วงว่าโอ้ยอูดให้ทางใดเด้ว่าซั่นเนาะ โอ้ อายเอ้ย <laughs> น้องไปบ่เป็นได้เด้นี่ <laughs> ขาน้องอ่อนบ่ได้ได้นี่ <laughs> สามพันว่ะเนาะโอ้ ทุกคนเลย
สมมุติว่าเจ้าจะเอาเงินมาใช้ให้เพิ่นบัดนี้
เสียว่าได้เลย เมื่อเสียคันสิว่าว่าเมื่อขายข้าวกับบ่ได้เฮ็ดนาเนาะทุกคนเลย
ไปหาหาขายถ่านเด้อเจ้าเด้อบัดนี้หาถ่านเด้อ
คันสิว่าว่าเมื่อขายข้าวกับสามมุกตะวันกับบ่ได้เฮ็ดนาเนาะก็เพิ่งจะเริ่มเฮ็ดปีนี้เนาะก็ยังบ่มีข้าว <laughs> โอ้ รถก็รถ มีคันเดียวทุกคนเลยเนาะ กันรถนี่ตายก็จักสิไปนำไผเด้บัดนี้เนาะ โอ
เพิ่นว่าสามสี่มื้อเนาะ
้ ชั่วสิ แล้วเนาะทุกคนเลยคิดว่ามาแปลงมื้อนี้ได้ขี่ได้เลยเนาะทางอ้ายเพิ่นว่า สามสี่ มื้อเออ
วันนี้มันบ่ได้วันนี้มัน
อืมมื้อนี้บ่ได้เนาะ
เพื่อจะ
สามสี่ มื้ออ้าตะ
เพื่อจะสั่งมาเด้เอา
อ๋อเพื่อจะสั่งมา
เอาตรงสั่งมา
ต้องต้องเอามือเบียดก็น้อยเนาะ
อืม
ทุกคนเลยใจหายเบิดเนาะ ผ่อนเอาเด้ออ้ายเด้อผ่อนได้เดือนเด้อ <laughs> เดือนละพันเด้ออ้ายเด้อ <laughs> ผ่อนอ้ายได้เดือนเนาะ ขอผ่อน บ่บ่ผ่อนอ้ายก็ฮอบบ่ปากนำเนาะ
ผ่อนได้อยู่ดอก
โอ้ยเท่า หาซอกมาหาได้พุ่นแหละอ้ายถอก่อนพันหนึ่ง ผ่อนได้เดือนเอาขอผ่อนนำอ้ายได้เดือนเอาเนาะ อืม อันที่อ้ายเพิ่นจะเอาไปซ่อมก็สามสี่อย่างเนาะทุกคนเลยทั้งเหยียบปอกสูบเปลี่ยนแหวนใหม่แล้วก็ ก็เปลี่ยนโซ่น้อยบ่อ้าย โอ้แล้วก็กับหยังอีกเนี่ยอ้าย
เปลี่ยนขากอีก
เปลี่ยนขาก
ขากเอ่อยังบ่ทันเปลี่ยนเลย
สะ
แม่น
แนวหากะเปลี่ยนสองอย่างสามอย่างนั่นแหละ
อ๋อเปลี่ยนสอง
ยังแต่ขากขากก็บ่แห้งซ้ำ
อืม โอ้ทุกคนเลยไปบ่ได้อีกแล้วนี่เนาะ
อาการหนักเติบแล้ว
โอ้ เจอเหตุการณ์หนักยังบ่พออ้าย
คำคนก็แม่นสู้นักเติบเนาะอ้ายเนาะ
อืม
หนักนำเงินกับ
ป่วยนักเติบแหละ
หนักนำเงินกับพอแฮงเนาะโอ้สมนำเศรษฐกิจบ้านเฮาไปซิโอ้สิไปหาเงินไสเด้มาใส่อ้ายนี่เนาะสิไปเฮ็ดทานก็บ่มีไม้
แม่นแล้ว
อืมม้างออกเบิดเลยเนาะนี่เนาะ ทุกคนเลย ท้อแท้ออกเบิดเลยเนาะอันนี้ โอ้ เคสหนักอีกแล้วสามมุกตะวันงานเข้าอีกแล้วเนาะไปต่อบ่ได้เลย ท้อ คิดว่าเป็นเคสเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเลยคิดว่า อ่าสิบ่หนักขนาดนี้เนาะ โอ้ พังแต่ราคาซ่อมสามมุกตะวันก็ยังขาอ่อนเลย ก็ถือว่ารถก็โอ้ใช้งานได้หลายปีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ ประมาณได้ฮอดแล้วจัก เจ็ดแปด ปีเนาะบ่าวถาวร
แม่น
ก็คือว่าแหละเนาะรถเพราะว่าก็เฮาก็ขี่แต่ในบ้านแล้วก็ไปตามตลาดตะลี่ก็บ่เคยเดินทางไกลจ้าเทื่อ
แต่เก้าปีสิบปีพุ่นน่ะ
พอที่นี่สามมุกตะวันก็เอารถไปถ่ายคลิปเนาะทุกคนเลยก็ค่อนข้างว่าเดินทางแต่ละมื้อก็ใช้เวลาดนเนาะเพื่อไปฮอด อ่ะจุดหมายปลายทางก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง หรือว่าสี่สิบนาทีเนาะส่วนไปฮอดแต่ละจุดก็ได้ทุกคนเลย
ว่ารถมันก็เก่าแล้ว
กับหนึ่งมาก็ช่วงนี้ก็คือว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นเขตอ่าอ่าเป็นบ่แม่นเป็นเขตเนาะเป็นช่วงฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นน้ำมะนานั่นนี่บ่เนาะฝนตกนี่บ่เนาะเพราะว่า ทางมันเปื้อนเนาะทุกคนเลยไปขี่รถก็คือว่าแหละบุบืนไป อืมเพื่อให้ได้คลิปมา ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งโอ้ ตายแล้วลูกสาว <sighs> ท้อเด้ทุกคนเลยเนาะ เมื่อยเด้เนาะ มาหั่นมาหั่นอ้ายเวียดแต่เช้าพู้น ก็ก็ยังดีที่ว่าอ่าออกจากเรือนไปก็บ่ไกลปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้ารถก็พอดีมันเป็นอยู่อะนะ ตามทางเนาะ ทางสามมุกดาวันก็ฟ้าวแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พากันอยู่มากับบ่าวถาวร มากะฟ้าวมาเข้าฮ้านอ้ายเพิ่นเลยเนาะ <laughs> มาตั้งแต่เช้าพู้นทุกคนเลย ทางอ้ายเพิ่นก็มาเช็กมาเบิ่งหยังก็โอ้เพิ่นน่ะซ่อมบ่ได้เพิ่นน่ะเนาะให้อ้ายเพิ่นซ่อม ต้องได้เหยียบปอกสูบใหม่เพิ่นว่าเนาะเพอรถมันรวมแฮงพอมันใช้งานหนักทุกคนเลย โอ้ยอยู่มากะ
ไอ้นี่ว่าหำโด
มาเข้าฮ้านเนาะเพื่ออ้ายเพิ่นเบิ่งเพิ่นหยังก็โอ้
ทูน
เปลี่ยนหลายอย่างทุกคนเลยเนาะ
หาสิบพันเปลี่ยนยางใหม่เลย
จาก โซ่น้อยเปลี่ยนปอกสูบหัวแวนอิหยังโอ้หลายอย่าง
ยางมันแตก
พังราคาเงินสามมุกดาวันก็ยังย้านน่ะเนาะ สามพัน บาทพะนะ มีแต่ สิติดหนี้อ้ายเพิ่นไว้หั้นแหละเนาะสอกมาหาได้เพิ่นได้อ้ายเด้อ <laughs>
อันนี้ก็ต้องมั่งเบิดบ่
มากหยังมันน่ะนะอ้าย
เออส่วนน้อยเด้
โซน้อยโอ้มาแล้วก็เปลี่ยนใหม่บ่
เปลี่ยนใหม่
โอ
เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว
้เปลี่ยนใหม่เลยเนาะ ฮะ
มันอยากให้ดังมันยังหมดเด้
อืม
เราต้องมันล้มหมดแหละ
มันรวมเบิดเลยเนาะ
เออเราต้อง
โอ้ทุกคนเลย
เปลี่ยนใหม่
เพราะว่ารถมันกระเถ่าเลยเนาะอันนี้เนาะ ป้าแบบซี่เลยเนาะทุกคนเลยคันว่า เป็นคนก็ได้ บัดเป็นก็นักบัดเดียวเนาะโอ้ เปลี่ยนทางตั้งทะอย่าง ท่อบ่ได้สมุกตะวันโอ้ไปต่อบ่เป็นได้เนาะ ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้เนาะ เพราะว่ารถในเฮือนก็ มีมีสองคันทุกคนเลยแต่ว่าคันหนึ่งก็น้องเพิ่นก็ขี่ไปเฮียนเนาะเพิ่นก็บ่ได้มา ก็มีแต่คันเดียวนี่เนาะที่ใช้ใน อ่าน้ำเฮือนน้ำซานเฮาก็ทางมื้อใดสามมุกตะวันขี่รถเอารถไปถ่ายคลิปทางแม่เพิ่นก็ บ่ได้ไปทางใดเนาะก็เปลี่ยนกัน
ฮะ ดิโดสีแดง
เอาไปกับแม่เนาะบางเทื่อเพิ่นก็ไปเวียกไปงานเพิ่นทุกคนเลย
มีอยู่
อืม โอ้ก็ถือว่าหนักหน่วงทะนวงในเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนหลายอย่างเลยเนาะ <laughs> ก็คือว่าหั้นแหละรถมาเฒ่าแล้วแบบเป็นก็หนักเอาบัดเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ สาวมุกดาวันจนขาอ่อนเบิดเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าทางสาวมุกดาวันเว้าผิดพลาดประการใดทางสาวมุกดาวันก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ ก็ท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีเนาะ